โยบเป็นคำอธิษฐานที่โยบคุยกับพระเจ้าแล้วเนื่องจากหาความปลอบโยนจากใครไม่ได้เลยคุยกับพระเจ้าก็ได้วะนะคุยกับพระเจ้านั่นแหละที่พระเจ้าทำกับผมนี่แหละเขาก็จะคุยกับพระเจ้าเขาอธิษฐานว่าอยากจะให้ถ้อยคำที่เขาพูดไว้เนี่ยถูกบันทึกไว้และจารึกไว้เป็นหนังสือพระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐานของโยบขณะที่โยบกำลังตกต่ำที่สุดเวลาพระเจ้าตอบคำอธิษฐานมันยิ่งใหญ่กว่าที่โยบคิดมากมายนักจนวันนี้เนี่ยโน้ตยังมีโอกาสได้อ่านเนี่ยเนี่ย สี่พัน ปีต่อมาเนี่ยลุงที่วาเนี่ยอยู่ที่เชียงใหม่ยังได้อ่านพระธรรมโยบเลยแล้วมีคนอีกหลายพันล้านคนได้อ่านถ้อยคำที่เขาคุยกับบินดัดคุยกับเอลิฟัสใช่ไหมคือคือเขาแค่หวังว่าโอ้เนาะเพื่อว่าสิ่งที่เจอกับฉันมันจะไม่ได้ถูกลืมไปคนจะได้จดจำได้แต่ปรากฏว่าโดยคำอธิษฐานนั้นน่ะพระเจ้าตอบคำอธิษฐานยิ่งใหญ่กว่าที่เขาคิดจริงๆความหมายของโยบคือว่าอยากจะให้มีการสลักอยู่บนก้อนหินขนาดใหญ่ลงเอาไว้ในสิ่งที่เขาพบเจอหรือว่าบันทึกอะไรบางอย่างที่คงทนถาวรแต่พระเจ้าทำยิ่งใหญ่กว่านั้นให้สิ่งที่เขาพูดเขากล่าวเขาเจอเนี่ยถูกบันทึกและถูกพิมพ์ออกมาเป็นหนังสือที่พิมพ์มากที่สุดในโลกและคนอ่านมากที่สุดในโลกกระจายอยู่ทั่วโลกนะอยู่ในพระคำของพระเจ้า